อ่าสวัสดีครับผม วันนี้ มีมิมอยู่ สี่ลังนะครับผม แต่ละลังน้ำสีต่างกันนะครับ อันนี้พี่แป๊ะเขา แก่ๆเขาก็จะตัดมานะครับ <laughs> เขาจะไม่ได้ปลูกเหมือนผมนะครับผม หัวน้ำที่สวยนะครับมีทั้งสีแดงนะครับผมถามเขาว่า ตีมาป่าเดียวกันเลยเขาบอกคนละป่า คนละป่าหมายความว่ามันจะมีสีแดงนะครับผมแดงเหลืองๆเนี่ยนะ แล้วก็ออกเหลือง นะครับเหลืองลังหนึ่งนะครับสองลังนะครับ สี่ไม้นะครับผม สี่ลังนะครับ เขาบอกอยู่ไม่ไม่ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะครับอีสามลังเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันนะครับส่วนลังขาวนั้นอยู่คนละที่นะครับผม หัวน้ำตันๆทั้งนั้นนะครับผมที่อยู่ใน ในถุงเนี่ยนะครับ ก้อนที่อยู่ในถุงนี้น้ำทั้งนั้นเลยนะครับผม หอมดีครับผมช่วงนี้เริ่มเหนียวแล้วครับผมน้ำมิ้มนะครับ เป็นน้ำเครือเถาวัลย์เครือตดหมาเริ่มออกนะครับผม หนึ่งปีมันมีหนเดียวนะครับ มิ้มจะมีน้ำดีกว่าผึ้งนะครับช่วงนี้นะครับบางที่ผึ้งฝ่อก็มีนะครับผมเจอตัวตรงไหนเนี่ยน้องๆเดินดูเลยนะครับผม เจอยังไงต้องเจอรังนะครับผมไม่รังก็สองรังนั่นแหละบางทีก็จุกนึงเลยผมเคยตีเจ็ดรังแปดรังก็มีอยู่กลุ่มเดียวกันเลยนะครับผมในรัศมีสัก ไม่ถึงไม่ไม่ถึงสิบวานะครับ โน่นรังนี่รังนะครับผม มันเกาะเกาะได้นะครับถ้ามันมีแหล่งอาหารเนี่ยมันจะมาลงเป็นกระจุกเลยนะครับผมแล้วก็ <laughs> มีน้องๆถามบอกว่ามิ้มชี้ไปทางไหนเนี่ย อืม มันเกี่ยวกันไหมชี้ไปตรงโน้นต้องมีอีกหลังนึงนะครับถามผมถ้าตอบส่วนตัวผมดีกว่านะความเชื่อของผมดีกว่านะฮะหรือประสบการณ์ที่ผมตีมานะครับ ไม่จริงครับผม <laughs> เหมือนกันผึ้งก็เหมือนกันนะครับเขาบอกว่าชี้ไปทางไหนลองไปดูอีกทีอีกที่นึงอะชี้ไปกันนะถ้าเกิดมันชี้ไปกลางทุ่งไม่มีต้นไม้เลย มันก็ไม่มีผึ้งใช่ไหมครับผม อ่าหรือบางที่เนี่ยมันชี้อยู่อ่ามีจริงนะครับผมเพราะว่าในเขตนั้นนะผึ้งลงเยอะสี่รังห้ารังอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เคยอยู่นะครับผมมิมก็เหมือนกันนะครับแต่ถ้ามันไม่ไม่เยอะเนี่ย ให้เดินดูยังไงก็ไม่เจอนะครับผม อันนี้ตัดประเด็นไปเลยนะครับ เป็นความเชื่อของบุคคลเขานะครับผมแต่สำหรับผมผมคิดว่ามันเกี่ยวกับพื้นที่อุดมสมบูรณ์นะแล้วก็คอนมันเหมาะพอดีมันก็ไปเกาะนะครับหรือว่าเกาะข้างๆอะไรเงี้ยนะครับ อีกรังนึงก็ดันแทงมาอีกรังนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยคิดว่าเอ้ยมันชี้มาตรงนี้ตรงนี้ต้องมีอีกรังนึงอะไรประมาณนี้ครับผมหัวน้ำหวานมีมิมอย่าง หัวน้ำหวานมิมอย่างดีเลยนะครับผมสี่รังนี้นะครับผม เดี๋ยวไม่รู้ว่าพอกล่องหรือเปล่านะครับกล่องที่ผมขายอยู่หกร้อยรวมส่งนะครับผมถ้าได้เต็มกล่องก็โอเคนะครับแต่ถ้า ยังไม่เต็มกล่องก็ต้องรอสะสมอีกสักไม้ น้อยๆนึงหรือว่าไม้ใหญ่นึงหรือว่าสองไม้ประมาณนั้นครับผมจะถึงได้รวมเป็นกล่องเป็นชุดนึงหกร้อยรวมส่งนะครับ อ่ะมี เป็นไงหนูเอาแปะไปเดี๋ยววันหลังเราต้องไปหามั่งเออ
สวัสดีครับ
งามโพดเลยนะครับโชว์ทั้งหลายซิโอ้โห
นี่นะครับ หัวมิ้มนี่สวยๆเลย ตอนนี้บ้านก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เหลือนิดเดียวนิดหน่อย ก็จะได้ออกไปหามิ้มหาผึ้งให้ลูกค้านะครับ ใครที่ จะซื้อก็เตรียมเลยครับ มิ้ม
อ่าอันนี้เดี๋ยวจะให้ดูเกสรมิมนะครับสังเกตนะครับผมว่ามันจะมีหลายสีเลย สีเหลืองสีเทานะครับแล้วก็มีสีอะไรนะสีส้มนะครับผม คุณค่าเท่าเกสรผึ้งเหมือนกันนะครับ ก็คือว่ามันอย่างเดียวกันนะครับผมอันนี้น้ำหวานนะครับก้อนที่มัน โดนทับมานะครับ อือหือเนี่ยครับผมน้ำหวานเกลือตดหมานะครับแล้วก็เกลือเถาต่างๆมีประโยชน์นะครับผม แล้วก็ในหลอดหลวงนั่นคือ เกสรทั้งนั้นเลยนะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยครับผมเกสรทั้งนั้นเลย กัดกินไปเลยนะครับผมใครที่กินมิมนะครับกินน้ำกินเกสรนะครับมีประโยชน์นะครับผม อาหารเสริมอย่างดีนะครับบางคนถามว่าพานตัดเกสรผึ้งเนี่ยเอาไปทำอะไร ผมก็บอกว่าเป็นอาหารเสริมนะครับผม งามจริงๆนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทั้ง YouTube และก็เพจนะครับผม